จ้าพี่พี่น้องพบกันตามเคยวันนี้พาลูกชายมาดูช้างนะจ๊ะบ้านเก่าค่ะพี่น้องพี่น้อง บ้านญาติตัวเอง โอ้โห ดูช้างสิ ช้างตัวใหญ่มาก
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งัดทางงัดทางอยู่บ่
เห็นช้างไหมลูก เห็นช้างไหมครับ
ไปไปยืนไทยวันนั้นนี่เออแม่บ่นี่ยืนวันนี้มันยืนกับพวกลูกมันก็
เห็นช้างไหม ตังเห็นช้างไหม ขันข้าว
ไปยืนไทยลูกไปกลัวนั่นนั่นนี่
กลัวไหม กลัวทำไมนั่นไง
กล้วยเพิ่นเอามาให้สร้างเพิ่น
เออเรามัดละเท่าไหร่ล่ะ
เอา กล้วยนี่อันละเท่าไหร่ร้านเขาจะซื้อให้สร้าง
ช้างรอแล้วนั่นน่ะ
ไปไปไปเอาไปเอาคนละหวีน่ะ
ไปอ่ะ ไปเอาคนละหวีเร็วๆนายตัวใจ โอเค
จะเอากล้วย
ยังไงซื้อกล้วยให้ช้างอ้าว
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวคนละ อ้าว
ไปกับหนู เฮ็ดได้เอาเอาไปให้ได้ตีติ
แม่กับ
ไปไปเขาไปหาตา
ได้ไหมตั้งตั้งไป
เขาไปหาตาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดินไปเลยเลย
ไม่ต้องกลัวสวัสดีครับคอนสวัสดีครับเออตั้งให้ให้ให้ช้างเร็วๆ
เอาให้เลย
เออ
เอาเป็นหวีเลย
หวีเลยลูกให้เป็นหวี
ขวัญข้าอย่าเพิ่งให้ให้น้องให้นู่นยังอยู่สองตัว
ให้น้องให้ก่อนโอเค โอ้เอโตโกเก็ต you can give one it's okay
แม่ตัวพุ่นนะพุ่นสองตัวพุ่นน่ะ
ทางนั้นล่ะ
ตัวนั้นให้อะไรวะตัวนั้น
อืม
อยู่น้ำเจ้าของคนตัวคุณพ่อเห็นเขาไปกับตาพุ่น
give นี่ นี่
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับไปยัง
กินมันแหละต้นมันจะกินแล้ว กินกิน
ซูนหิมอีด
มันยังแค่นี้มืดกำลังยำสองพี่น้อง
อืม
คุณบอกคุณยางเอาคนละสองก็ได้
ทางนั้นล่ะ
เอาไปให้เจ้าของคนเอาไปให้
fifty บาท for one honey do you want to give more
ตาเอามาให้ตาให้ตาไปให้เองผมไม่ต้องไปใกล้หรอก
นั่งหยิบมา
เออเอาให้ให้ตาตาจะไปให้สองตัวนั้นคนละหวี
ให้ตัวอื่นด้วย
เออตอนนี้เขาได้กินสามหวีแล้ว
อืม ให้ตา
อุ้ยตาน้อง
โอ้ยตา
คุณไปทาน
เฮ้ย ไอ้ตังไม่กลัวอะไรเลยอะ
ไปเอาไปให้ตัวนู้นอีก
พันข้าวไปให้ตัวนู้นด้วย
เอาไปเลยไปเลย ไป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 
ดู หนูกลัว ช้างเยอะมากดู ก็เดินใกล้ๆตาเดินใกล้ๆตา ให้เลย อืมเออ
ไปหาแม่พุ่น ตัวนึงให้เอาเราไปให้เอง
โอ้โห
สวัสดีครับ
ให้มันครบทุกตัวตัวมันค่อยว่านี่
เออ ฮิม say hello
เหลือต้น
เฮ้
มันข้าวเนี่ยเอาไปให้ตาไปให้ตัวที่มีงาหน่อย
กี่หวีแล้วนับได้ยังเนี่ย
นับไปแล้วตัวนี้สามสี่ห้าแล้วหกตัวนี้หก
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้เนี่ยหนึ่งหกนี้ไหม
สวัสดีครับ
ส่วนข้าวเอาไปให้ตาเดี๋ยวตาไปเอง
เออเห็นไหม น่ารักเนาะ
เอาไปให้ตาตาไปให้ตัวมีงานู่น
You see เอมินสิ
ไปโยนเลยโยนเลยคนตรงนี้
นู่น เฮ้ยอย่าไปโยนมากล้าไปดอกเอาเอาเอาให้ยายยาย
ไปไป ไปกับยาย
เอมินเห็นไหมลูก
นู่นเอาไปให้ตัวมีงานู่นน่ะ มันย่านเลยเนาะสังวาหลานมันขึ้นมาไก่ตา
ไปไม่ได้โอ้นู่นนู่น
โอ้ย ไหนเอามาหรือยังหมดแล้วนี่
นู่นกับยายให้ไปดูให้ตัวนู่นให้ครบแล้วเหลือตัวเดียวนู่น
ฮะ เอามาดูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเดินไปไว้
เราก็มีแห้งยาง
สวัสดีครับคุณนะ
นอนลง
โอ้โห
นอนลง
สวัสดีครับอยากได้อีก ฮิมวันบานาน่า
นอน
แต่ไฟฮิมเซฮัลโหล
นอนลง
ช้างนั่ง
ตื่นแล้วเหรอฉันยังไม่ได้นอนเลยเธอตื่นแล้ว
I don't know but it's okay
ยังวันนี้ยัง
ฮิมวันบานาน่า
ดีแล
สวัส้ดีแล้ว
ว
หมู่บ้านช้างเดี๋ยวจะไปดูช้างอีกจ้า
นะลูก
ลองให้เงินสิใครจะเอา ไปเลยไปเลยไปโยนเลยไปไล่
เอา ยองทำอะไรอ่ะบอกท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ให้อาหารช้าง
เมื่อกี้เดินไปไหนมาไม่เห็นเลย
ไปดูช้างฝั่งนั้นมา
เขาพากันให้คนละสองสามหวี
มันโหดไหม
ไม่ไม่เป็นไรเขาแค่จับแยกกันเฉยๆ เพราะว่าช้างมันตัวใหญ่ โอเค ต้องอันนี้ต้องโยนบ่หรือว่าจังไง
โยนไปเลยคุณ โอ้บ่เห็นมึง
กูนางงามบางชั้นจ้า
คุณ
โอเค ให้ไปตั้งหวีเลยง่ายกว่าไหม
นี่
อืม เดี๋ยวนางก็จับกินเป็นหวีไง
ไม่ได้ตั้งใจโยนให้นะลูกนะแต่ไม่กล้าเข้าใกล้
ไม่แต่เจ้าของเขาบอกไงเราเจ้าของเขาบอกพี่น้องว่าเราบอกว่าให้โยนได้เลย
ไม่กล้าเข้าใกล้ลูก
ตัวใหญ่มาก
อืม